เฮ้สวัสดีเพื่อนนะคะ กลับมาอยู่กับพี่นันช่องชีวิตติดเทรดนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่พี่นันจะต้องบันทึกเอาไว้เลยนะคะ เห็นมีอยู่ว่าพี่นันอะเทรดแล้ว กำไรมันไม่ยอมขยับไปไหนเลยนะ มันก็ยังได้ที่ สองร้อย แปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ มันไม่ยอมขยับไปข้างหน้าเลย แล้วทีนี้ก็ด้วยความที่เทรดนานแล้วไง เทรดนานมากใช้เวลาตั้งแต่เช้าเลยนะ เก้าโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมง ก็นั่งเทรดอยู่นั่นแหละ เป็นเวลานานมากๆ จนรู้สึกเหนื่อยแล้ว ก็คิดว่าลองอีกสักออเดอร์หนึ่ง ทีนี้จังหวะที่ลองอีกหนึ่งออเดอร์เนี่ย พี่นันเทรดแค่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะ ทีนี้พอหนึ่งเหรียญนั่นน่ะ มันดีดขึ้นไปใช่ไหม มันดีดขึ้นไปปุ๊บ พี่นันแค่จะแก้ออเดอร์หนึ่งเหรียญของพี่นันนะ ก็คือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ คือเศษมันมีเศษด้านหลังคือ เก้าสิบ ใช่ไหม พี่นันก็ใส่เข้าไปคือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ทีนี้ก็ไปเทรด หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นี่แหละ แต่ด้วยความที่รีบไง รีบจัดคิดว่าตัวเองกดชัวร์ละ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แน่นอน ที่ไหนได้ไม่ใช่นะ ยอดมันคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ โอ้แม่เจ้า พี่นันไม่เคย ยอดมันคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ โอ้แม่เจ้า พี่นันไม่เคยเทรดเทรดเยอะเกิน หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ หนึ่งร้อย เหรียญนี่เป็นไม้ใหญ่ไม้แรกที่พี่นันเคยเทรดแล้วพี่นันก็ไม่กล้าที่จะเล่นไม้ใหญ่อีกเลย เพราะว่ามันบีบหัวใจแล้วมันเจ็บมากเลย เพราะว่าเราไม่เคยเล่นไม้ใหญ่เนาะ สูงสุดพี่นันเล่นสูงสุดจริงๆคือ ก็จะเป็นการซอยไม้ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ แล้วก็ซอยไม้ไป ทีนี้มันบีบหัวใจจนพี่นันนั่งไม่ได้อะนั่งเทรดไม่ได้เลย ยืนก็ไม่ได้นะ เป็นความรู้สึกที่กระโดดโลดเต้น นั่นแหละคือเหตุผลที่ทุกคนดีใจอะ เวลาเทรดได้แล้วมัน มัน มันที่สุดอย่างนี้เลยนะทุกคน นี่พี่นันอยากเก็บเป็นความทรงจำของพี่นันด้วย ไปดูผลลัพธ์ที่พี่นันได้ ไปดูเลยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำนะที่พี่นันตื่นเต้นมากๆนะ ก็อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยนะคะ ก็คือเหตุผลก็คือ มาดูออเดอร์ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเหรียญของพี่นันตรงนี้นะ มาดูจังหวะที่พี่นันเข้าออเดอร์ จะเห็นว่าตอนแรกอะพี่นันเข้าออเดอร์ไปที่หนึ่งเหรียญ แค่หนึ่งเหรียญเองนะ แล้วทีนี้กราฟมันดันวิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วด้วยเหตุที่ว่าเราจะซอยไม้อะแล้วพี่นันเป็นคนที่ชอบซอยไม้อยู่แล้วเนาะ ก็กะว่าจะใส่ไปอีก หนึ่งจุดเก้าศูนย์ คือเศษด้านหลังของมันอะก็คือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ซอยแก้ไม้หนึ่งเหรียญตัวเนี้ย จะแก้หนึ่งเหรียญตัวนี้นะ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แน่นอน ก็รีบเข้าออเดอร์เลย ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูอะไรเลย หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ชัวร์ๆ แต่ไม่ใช่ ผลมันคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหรียญ ซึ่งมันเป็นไม้ใหญ่มากๆสำหรับพี่นันเนาะ ทีนี้พี่นันก็ นั่งไม่ได้ ยืนก็ไม่ได้ ไม่ได้กดวิดีโอเอาไว้ด้วยนะ จังหวะที่ตัวเองกระโดดโลดเต้นน่ะ เออ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบอะ หนึ่งร้อยเก้าสิบอะ เราเทรด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้ามันแพ้อะ คือ เราต้องมานั่งเริ่มต้นใหม่อะ จากเราปั้นจาก สามสิบ เหรียญน่ะ แล้วเราทำได้ ขึ้นมาเยอะแล้ว เรามันต้องมาเสียอีกอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่มันโทษตัวเองอะ แต่ปรากฏว่า ผลสรุปคือกำไร หนึ่งร้อยหกสิบแปด เหรียญนะคะ ก็ทำให้ยอดตรงนี้พี่นันขยับขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของพี่นันที่ ขึ้นมาถึง สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญนะคะ ก็ดีใจมากๆ อยากเก็บความทรงจำอันนี้เอาไว้ให้ทุกคนดูด้วย ให้พี่นันดูด้วยนะคะ ก็ จังหวะนั้นพี่นันก็ รีบเลย รีบทำการถอนทันทีเลยนะคะ เข้าไปใน คิดคิดค่าเงินก่อนอันดับแรก เออ รีบเข้ามาค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้เท่าไหร่ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ สามสิบ เหรียญ กลับมาดูสิตอนนี้ เท่าไหร่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ใช่ไหม รีบเลย กดเข้าไปดูซิว่าเท่าไหร่ พิมพ์ยอด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญเข้าไป เป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะทุกคน เป็นยอดที่แบบว่าโอ้โหพระเจ้า ฉันทำได้เหรอ ฉันเหลือตังค์สามสิบเหรียญแล้วฉันเทรดขึ้นมาทำได้ถึง สี่ร้อย เหรียญเหรอ มันเป็นอะไรที่แบบ เพอร์เฟกต์แล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ วันนี้พี่นันก็เลยตัดสินใจถอนออกมา สี่ร้อย เหรียญนะคะ ถอนออกมา สี่ร้อย เหรียญเพื่อที่จะเก็บอีก สามสิบ เหรียญเอาไว้ เป็นการต่อยอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่นันจะสามารถต่อยอดไปได้อีกไกลแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวพี่นันจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ